กลับมาอีกช่วงเวลาหนึ่งค่ะ บ้านสีขาวดิฉันเฟิร์นอนุมาช่วงเวลานี้สนับสนุนรายการโดย Econo Travel ค่ะ อยู่ที่หน้าจอ 18002551688 หลายท่านโทรศัพท์มาที่ออฟฟิศของบ้านสีขาว คุณขาโทรไปที่นี่เลยนะคะถ่ายถามได้เลย แต่วันอาทิตย์เขาปิด วันเสาร์เปิดถึงเวลาบ่าย2โมงเท่านั้นเองนะคะ เรื่องราวของตั๋วเครื่องบินเนี่ย Econo บอกมาแล้วว่าจะมีโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการบินไทยที่อยากจะให้คุณได้กลับไปเที่ยวบ้านเรานะคะ แล้วก็ใช้บริการของสายการบินไทยกันบ้าง โดยเฉพาะ Business Class เนี่ยที่น้องหญิงบอกก็นอนมาเลยสบายเลิศหรูสแมนแตนเนี่ยใช่ไหมคะคุณแม่ขานี่แหละ กลับมาตรงนี้ค่ะเรื่องราวของ เป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งนักแสดงที่เดินทางมาจากประเทศไทยอุ่นๆเลยในตัวอุ่นๆอยู่เลยนะคะกับ เรื่องราวของจันดาราคุณบุญเรื่องนี่แหละคือฮากันมากทั้งชุดเชิดอะไรนี่แหละให้ดูรูปกันสักนิดหนึ่ง นี่ก็ขึ้นภาพไปได้เลย เดี๋ยวเอาขึ้นภาพก็ได้มาคุยกันต่อน้องหญิงขามาถึงตอนนี้ เรื่องราวของบทบาทที่ได้รับ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เปิ้ลไม่ได้ถามไปเลยว่าเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนอายุ16จากเรื่องราวของอะไร ร้องเพลงก่อนเลยชุดแรก
ใช่ค่ะเป็นนักร้อง
เพราะบางคนเขาถ่ายแบบอะไรอย่างนี้อะไรใช่ไหมถ่ายโฆษณา
ใช่ค่ะของหญิงเป็นนักร้องกับทางค่ายแกรมมี่ก่อนมาประมาณ
อืมอืม
12 ปีค่ะก็คือเหมือนกับแต่ระหว่างทางก็จะมีละครบ้างละครทีวีบ้างละครเวทีบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อื
แต่ว่า
ม
พอมาเปลี่ยนเป็นนักแสดงจริงๆเต็มตัวเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วกับทางช่องสามต้มยำลำซิ่งก่อน
อุ้ยเนี่ยนี่แหละที่เราจะถามไปร้ายอะไรขนาดนั้น
ค่ะ <laughs> ฟ้าใสค่ะตอนนั้นก็เล่นเล่นเป็นตัวร้าย
แต่ก็ไม่ได้ ก็ร้ายแบบไม่ได้ฆ่าตายอะไรดิเนาะ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นใช่ค่ะ
อ่ะ เบรกไว้ก่อนจันดาราเรากำลังต้มยำลำซิ่งให้เห็นแวบๆก่อนอุ้ยชุดเชิ้ตอลังการมากเรื่องนี้ต้มยำลำซิ่งแล้วเขายังไงคะถึงได้เลือกรัฐาน้องหญิงมาแบบเป็นบทร้าย
<laughs> ค่ะ ก็จริงๆทางพี่หน่องอรุโนชา
หน้าก็ไม่เห็นจะร้ายนะ
หลายหลายค่ะหน้าแรงมากที่อยู่ตอนถ้าอยู่เมืองไทยน่าจะแรงมาก
หรือเป็นคนหน้าที่แบบปากตก
น่าจะเป็นคน อาจจะเกี่ยวค่ะ
ใช่ไหมปากตกหน้างออะไรอย่างเงี้ย
หน้าแบบเชิดๆหน่อยอะไรเงี้ยหน้าจิกๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
กลับไปบ้านเดี๋ยวพระบอกคุณแม่ไปทำยิ้มถาวรกันพี่เปิ้ลจะไปทำด้วยคุณแม่ขาแล้วยิ้มทั้งวันทั้งคืนนะคุณแม่
<laughs>
ไปทำยิ้มถาวรนั่งยิ้มโอ้ยนี่ไงอันนี้ต้มยำลำซิ่ง
ใช่ค่ะ
คู่กับ
ชมพู่อารยาค่ะใช่ค่ะ
ชมพู่อารยาไอฮาเกตนะคุณผู้ชมค่ะตอนนั้นเรายังเดี๋ยวจะหาคลิปมาให้ดูแล้วกันนะกับเรื่องนี้อ๋อต้องร้องเพลงด้วยนี่เรื่องนี้ใช่ไหม
ร้องเพลงค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งใช่ค่ะ
ร้องเพลงด้วยถนัดอยู่แล้วใช่แต่ก็ไปอิจฉาริษยานี่แหละก็เป็นธรรมดาของละครไทยของเรานี่แหละนะกลับมาตรงนี้ที่ฮือฮากันมาก
ค่ะ จันดาราค่ะ
ใช่ ถูกคัดเลือกตอนนั้นความรู้สึก
ค่ะ ก็จริงๆตอนแรกหญิงเข้าไปคุยกับทางสหมงคลฟิล์มอะนะคะของเสี่ยเจียง
อันนี้เป็นภาพยนตร์
เป็นภาพยนตร์ค่ะก็จริงๆไปคุยกับภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วพอดีความที่เสี่ยเจียงไม่เคยเห็นหญิงเลยตั้งแต่เด็กเพราะว่าทำงานกับแม่กับคุณลุงมาตลอด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เหมือนแบบอ้าวทำไมโตขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยมีหนังเรื่องหนึ่งสนใจจะเล่นไหมกล้าเล่นหรือเปล่า
อ่า อ่า
พอเขาเห็นว่าเราโตมากพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ถามว่าเรื่องอะไร
ตัวโต ตัวโต
<laughs> หมายถึงว่าเราโตพอหมายถึงว่าเป็นวุฒิภาวะโตพอเป็นผู้ใหญ่พอแล้วน่าจะพอเล่นได้อะไรเงี้ยค่ะก็บอกชื่อเรื่องมาว่าจันดาราแล้วก็บอกว่าหม่อมน้อยเป็นคนกำกับ
โตเป็นสาวแล้ว อ่า อืม อืม
ก็เลยบอกว่าเออนั้นงั้นลอง cast ดูก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็มีได้ไป cast กับทางหม่อม กลับมาที่บ้านก็เลยเล่าให้คุณแม่ฟังอะไรเงี้ยก็ว่าคุณแม่ก็เลยบอกว่าเล่นเลย
ค่ะ
คุณแม่บอกไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะ เพราะว่าคุณแม่เคยทำงานกับทางหม่อมน้อยมาแล้วก็
อุ้ย อ๋อ
คุณแม่บอกคำเดียวว่าหญิงได้อยู่ใน คนที่มือดีแล้วอะค่ะไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย ถึงให้ภาพยนตร์มันจะค่อนข้าง
ก็แนวอีกแนว
ไปในทาง erotic ซะส่วนใหญ่อะนะคะในเรื่องของความ
อ่า
love scene หรืออะไรต่างๆแต่ว่า
นั่นน่ะสิ
ถ้าในทางนำเสนอของหม่อมเนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของความสวยงามมากกว่า
อือฮึใช่ใช่ทั้งฉากทั้งชุด
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งมุมกล้องอะไรต่ออะไรอืม
ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจเล่นเพราะว่าคุณแม่บอกว่าเออเล่นเลย
ในบทคุณบุญเรื่องเป็นยังไงคะเรื่องนี้
ค่ะ ยากค่ะ <laughs> จริงๆเล่นภาพยนตร์กับเล่นละครมันต่างกันนะคะ
ใช่เป็นคนละแนวกันเลย
เพราะว่าพอเป็นละครปุ๊บ
อะไรยากกว่ากัน
คนละแบบอะค่ะ
อืม
คือละครมันจะมีความไม่จริงเยอะหมายถึงว่า over acting
อ๋อ
ความไม่จริงในเรื่องของบทในการพูด
อืม
ในความไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เป็นมนุษย์
อ้าว
เด็กใช่ค่ะมันเหมือนกับเรา
อ๋อ
มันเหมือนกับละครทีวีมันระยะเวลามันยาวมากค่ะ
อ่า
ดูหนึ่งวัน1 ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมงบางเรื่องระยะเวลา3-4 เดือนดังนั้นมันต้องขยายจากหนังสือเล่มหนึ่ง
อืม
novel เล่มหนึ่งหรือว่าเรื่องสั้นเล่มหนึ่งเนี่ยให้มันยาวสามมันต้องมีความไม่จริงเสริมเข้ามาในตัวละคร
ค่ะ อืม อืม
แต่ภาพยนตร์คือมันดู2 ชั่วโมงอะค่ะ
นะคะ
ดังนั้นมันคือทุกอย่างมันต้อง real มากมันเสมือนมันต้องไม่มีความ
อื ม
มันเล่นเหมือนเล่นน้อยมากค่ะ acting น้อยมากใช้ความรู้สึกเล่นล้วนๆอะไรเงี้ยมันก็คือศาสตร์คนละแบบกันวิธีการในการทำงานคนละแบบกัน
อ๋อ อืม อ่ะคือได้แล้วคุณผู้ชมขาดูคุณบุญเรื่องเอ้ยบุญเรื่องเฉยๆไม่รู้เรื่องบุญเรื่องสวยมากๆทั้งเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
หน้าผมอันนั้นมันเหมือนยุคอะไรนะคะ
ยุคตั้งแต่ปี1920นะคะปีตั้งแต่รัชกาลที่4จนถึงรัชกาลที่9
โอ้โห เนี่ย
ค่ะอันนี้ประมาณปี1920
โปรเทคตัวเองมากน้อยแค่ไหนกับชุด
พอ
รู้สึกว่าวิวโอ้ตาย
<laughs>
คนหุ่นไม่ดีนี่ใส่ไม่ได้นะคุณผู้ชม
ก็สำหรับหญิงก็คือไม่ค่อยได้ห่วงอะค่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆคุณบุญเรื่องเองถ้าเทียบว่าเราเป็นคุณบุญเรื่องเขาก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
เลิศ ถ้ามี VTR เมื่อกี้ด้วยก็ดีนะคะทีมงานขาที่เป็นหนังละค่ะก็ฉายให้ดูได้เลย
<laughs> ค่ะ
ก็สวยมากๆชุดนี้แบบเลิศมากเลยนะเพราะอย่างวันก่อนที่ไปออกรายการอีกรายการหนึ่งต้องใส่โปรเทคไว้ใช่ไหม
ชุดนี้เป็นชุดเปิดตัวค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อไปเล่นชิงร้อยชิงล้าน
ใช่อันนั้นต้อง
เอออันนั้นโคขำกิ้ง
อันนั้นต้อง protect เพราะว่าเป็นรายการทีวีถ้าเป็นภาพยนตร์เรารู้ว่าตัวเราเป็น
อ่า
character เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณบุญเรื่องต้องมาปิดเพราะสมัยนั้นก็ไม่ได้มีแบบว่าเสื้อในหรืออะไรที่มันจะต้องใส่อะไรเงี้ยนะคะอืมใช่ค่ะ
อืม อื ม ตอนนี้มาถึงฉาก กับพระเอกเล่นคู่กับมาริโอ
น้องโอใช่ค่ะ
คามาเรอร์ค่ะเป็นไงไอ้เรื่องตอนถูเอาน้ำแข็งมาเนี่ย
<laughs> ก็
บางคนเขาจะไม่รู้เรื่องไงจันดาราเพราะคนไทยที่อยู่ที่นี่นึกออกไหมคะคนไทยที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าดูมาตั้งแต่สมัยเล่นฉายมาแล้วหลายครั้งอันนี้มา
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ใช่ค่ะ
ในรุ่นของหญิงอีก รุ่นของหญิงใหม่ทีนี้คนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยคุณน้าคุณป้าอะไรอาจจะยังไม่เคยทราบ
ค่ะ
เรื่องราวอันนี้
ค่ะ
เล่านิดหนึ่งสิจันดาราคุณบุญเรื่อง
ก็จันดาราเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะนะคะที่อยู่ในบ้านที่เรียกได้ว่ามีพ่อเลี้ยงแล้วก็พ่อเลี้ยงถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายตลอดเวลาเนื่องจากว่าคิดว่าตัวเองคิดว่าเด็กผู้ชายคนเนี้ย เกิดมาในวันที่แม่ตัวเองเสียใช่ค่ะโอ้เนี่ยเกิดมาในวันที่แม่ก็เสียชีวิตตอนคลอด
หมายถึงโอ้เหรอคะมาริโอเหรอคะอ๋อ อ่า
ก็เลยเหมือนกับถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่ฆ่าแม่ตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วก็จะอยู่ในบ้านโดยที่ไม่มีความสุข
อ้าว อืม
ถูกตีถูกเฆี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ด้วยความที่พ่อยึดอำนาจทั้งหมดมาโดยการใช้เซ็กเป็นเครื่องมือในการเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือการเมืองสักอย่างในบ้านหลังนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นเด็กที่มีความ
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่ามีความป่วยทางด้านจิตนิดนึงในเรื่องของความรักในเรื่องของการต้องการแม่ดังนั้นเขาจะมีความต้องการในเรื่องของเพศหรือว่าความต้องการในเรื่องของทรวงอกผู้หญิง
อ๋อ อ๋อ เอา
มากกว่าคนปกติอะไรเงี้ย
เออเลย
ใช่
อ่า
ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ erotic นะคะที่มีความมีการสอดแทรกในเรื่องของดราม่าในเรื่องของตัว character ของ ตัวละครแต่ละตัวในเรื่องของยุคสมัยมีการนำเอาเรื่องราวในยุคที่เกิดญี่ปุ่นเข้ามารบกับประเทศไทยอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้างแล้วก็ในแต่ละครัวเรือนเกิดเรื่องราวอะไรบ้างบ้านพิจิตรวณิชก็เป็นอีกบ้านหนึ่งที่พบกับปัญหานั้นอะไรเงี้ยค่ะก็จะสอดแทรกเข้าไป
อืม แล้วตัวคุณเรื่องเองนะคะเป็นคนยังไงในเรื่อง
เป็นผู้หญิงที่เติบโตมาจากตะวันตกเลยค่ะ เป็นผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่าของคุณหลวง
อื ม
ก็คือพ่อเลี้ยงของคุณจันดาราเนี่ย เป็น
ในเรื่องอายุมากกว่ามาริโอสิใช่ไหมอ๋อเพราะดูแบบเขาแต่งซะแบบอายุมากใช่ไหมต้องอายุมากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อายุมากกว่าค่ะ ใช่ค่ะอายุมากกว่าอายุมากกว่าตัวหญิงเองด้วยค่ะ
ใช่ใช่ต้องอายุมาก
เริ่มตอนอายุ40อะค่ะ
ใช่โอ้โหแล้วมาเลือกหญิงอายุ20เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่งได้เยี่ยม
ยี่สิบยี่สิบจะ30ละค่ะ
โอ้ยไม่พูดอายุเดี๋ยว ไม่สุภาพ ถ้ามี
<laughs>
VTR ก็ขึ้นได้เลยนะคะเรามาคุยกันต่อค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของจันดารารับบทนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ไอตอน
ยากค่ะ
อะไรนะคะ อ่าค่ะได้ได้ได้ค่ะก็อยากให้คุณที่กำลังชมรายการอยู่ได้เห็นภาพของ น้องหญิงตอนที่เล่นจันดาราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีน้ำแข็งมาถูแล้วก็
ค่ะ อืม
โปรเทคยังไงขนาดไหนเวลาที่เพราะว่าเห็นรู้สึกว่าจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งค่อนข้างสวยงามมากเลย
<laughs> ก็มีค่ะมี protect คือจริงๆแล้วหม่อมก็ช่วยในเรื่องของการตัดต่ออยู่แล้วค่ะ
อืม
ในระหว่างที่เราถ่ายทำคือหญิงเป็นคนที่เวลาคุยเรื่องงานคือถ้าเคลียร์ตั้งแต่ก่อนเริ่มเนี่ยก็จบคือหญิงก็คุยไว้เลยว่าโอเคอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะมีเรื่องของการ topless
อ่า
บางก็คือการอาจจะต้องเปลือยท่อนบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งนักแสดงท่านอื่นก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ก็คุยกันจบตั้งแต่ก่อนใช่
แต่ดูแล้วเป็นศิลป์นะ สวยมากนะ
ใช่เหมือนภาพวาดอะค่ะ
ใช่ไหม ใช่สวย
อือหือ
มากๆโดยเฉพาะฉากที่เห็นแต่แผ่นหลังแล้วนอน
ค่ะ
ตะแคงตะแคงรู้สึกนะนั่นแหละภาพนี้แหละคุณผู้ชมขาที่เห็นเนี่ยแหละค่ะอ่ะมาถึงในช่วงหน้าคุณผู้ชมขาเรื่องราว หลายท่านอาจจะรู้จักเพลงอะไรนะฮูลาฮูลาด้วยอันนั้นหายไปนานแล้วน้องหญิงจะกลับมาอีกหรือเปล่าในช่วงหน้ากับวงการเพลงสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ฮูลาฮูล่าค่ะ
โทรศัพท์จากเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลก ไม่มีรายเดือน ไม่มี PIN number ไม่มี card อ้าว แล้วใช้ยังไงอะเนี่ย ก็โทรถามที่นี่สิ 949 858 9007 นะจ๊ะ
คุณเคยพบปัญหาเหล่านี้บ้างหรือไม่ ปวดฟัน ฟันผุ กลิ่นปาก และปัญหาอื่นๆ อีกมากมาย คลินิก TLC คลินิกเพื่อสุขภาพในช่องปาก โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทันตแพทย์หญิงจิรวรรณศรีวิวัฒนกุล พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัย โทรปรึกษาก่อนได้ที่คลินิก TLC 562 402 8899 ตั้งแต่ 10 น.ถึง 19 น.ค่ะ